ราชบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในราบลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ตัวจังหวัดห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงร้อยกิโลเมตรเศษ แต่ราชบุรีกลับรักษาอัตลักษณ์ความงดงามทางวัฒนธรรม และคงความเป็นชุมชนอันเงียบสงบได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารพร้อม
ราชบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวของคนรุ่นใหม่นะกลุ่มสูงอายุเนี่ยเราก็พร้อมเพราะว่าการคมนาคมเราสะดวกแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยอยู่ไม่ไกลกัน เหมาะแก่การขับมาเที่ยวพักค้างคืนแล้วก็เที่ยวหรือจะ one day trip เนี่ยมันสะดวกมากสิ่งอำนวยความสะดวกมีพร้อมโรงแรมรีสอร์ทโฮมสเตย์ที่พักเนี่ยมีกระจายอยู่ ทุกอำเภอ
และด้วยการกำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาจังหวัดราชบุรี ตามแนวทางเมืองเกษตรสีเขียวเศรษฐกิจมั่นคงสังคมมีสุข เพื่อแสดงถึงศักยภาพของจังหวัดราชบุรี ที่เป็นไปได้มากกว่าการเป็นเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยว แต่พร้อมต้อนรับนักลงทุนจากทั่วสารทิศ
ราชบุรีนั้นเนี่ยเป็นจังหวัดที่เหมาะแก่การลงทุนทางภาคอุตสาหกรรมระบบการขนส่งเราสะดวกมากทั้งระบบรางแล้วก็ระบบรถขนส่งแหล่งพลังงานเรามีโรงไฟฟ้าลุ่มน้ำแม่กลองถือว่าเพียงพอที่การหล่อเลี้ยงผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมเราเป็นจังหวัดที่ไม่ประสบกับอุทกภัยหรือว่าภาวะความแห้งแล้ง
ณ วันนี้จังหวัดราชบุรีพร้อมแล้วที่จะเปิดจังหวัดเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่มีความสนใจในศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่า และผลิตผลทางการเกษตร และปศุสัตว์มากมาย และในอนาคตการคมนาคมหรือระบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ก็สามารถตอบโจทย์นักลงทุน สู่การเป็นเมืองเกษตรสีเขียวเศรษฐกิจมั่นคง สังคมมีความสุขได้อย่างยั่งยืน